ถ้าใครปฏิบัติอาณาปานสติเนี่อาณาปานสตินี่สมบูรณ์ย่อมได้สติประฐานสี่นละพระองค์ตัดเอาไว้เมื่อได้สติปัฏฐานสีแล้วก็ย่อมได้โพดชงเจตเมื่อได้โพดชงเจตก็ย่อมได้วิชาวิชาก็ได้วิมุตติหลุดพ้นจากขั้นห้าขึ้นมาเราต้องรู้เข้าใจผู้ภาวนาต้องเข้าใจว่าลมหายใจ คือกายในไม่ใช่มาจับอารมณ์หายใจไม่เข้าใจความหมายอะไรใช้ไม่ได้อย่างนั้นต้องรู้ว่าลมหายใจนี่คือกายที่พระองค์ว่าเห็นกายในกายนั่นเห็นลมหายใจวิ่งเข้าไปในกายอยากวิ่งออกมาวิตกดูลมหายใจเข้ายาวออกยาววิจารณ์ดูลมหายใจมันเข้ายาวออกยาวมันเป็นยังไง ลมหายใจหยาบความรู้สึกเป็นยังไงวิจารดูอย่างนี้ลมหายใจละเอียดความรู้สึกเราเป็นยังไงลมสั้นเป็นยังไงลมหยาบเป็นยังไงแล้วก็พยายามมิตรตกวิจารณอยู่อย่างนี้ไม่ให้จิตหนีออกจากลมหายใจเอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องะระลึกของสติมันเสพกันอยู่อย่างนี้เอาไปเอามา ลมหายใจจะเบาลงเพราะผู้องค์เรียกว่ากายและหูกายไม่ถึงลมหายใจกายและหูเมื่อกายและหูจิตก็ละหูความนึกคิดปวงแต่งก็เบาลงดูไปดูมาวิตกวิจารไปกายระงับลมหายใจดับลงกายระงับจิตระงับกายกับจิตเนี่ยเขาเรียกว่าลูกทำนามทำ เรียกว่าขันห้าเมื่อลมหายใจระงับดับลงมันจะบังคับกายหยาบดับลงบังคับจิตความนึกคิดปรุงแต่งดับลงก็เรียกว่าจิตหลุดพ้นจากขันห้าได้เจโตวมุตติเนี่ยสติปทานสี่ก็คืออาณาปานสติเนี่หนะบริบูรณ์เราก็จะได้สติปทานสี่ เพราะว่าสี่อย่างมันรวมอยู่ในอาณาปานาสติหมดมันแบ่งออกเป็นสี่หมวดนะหมวดแรกก็เห็นกายในกายหมวดที่สองก็เห็นเวนะทนาในเวทนาหมวดที่สามก็เห็นจิตในจิตหมวดที่สี่ก็เห็นธรรมในธรรมกายเวทนาจิตธรรมหมายถึงลมหายใจอันเดียวนะ ท่านเรียกคนละเฉยเฉยเห็นกายก็คือลมหายใจเข้าหายใจออกรู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาวท่านตัดเป็นภาษาบาลีว่าทีคังวาอัตสัสั้นโตรู้ลมหายใจเข้ายาวออกยาวหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองลัดสั่งวาอัศสสั้นโต รู้ลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นข้อที่สามสัพพกายังปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงกายทั้งพวงหมายถึงลมหายใจกับกายหยางข้อที่สี่ปัตสัมพยังกายสังขลังทำกายสังขารให้ลำงับดับลงกายสังขารก็คือลมหายใจเข้า เรียกว่าอัดซสสะลมหายใจออกเรียกว่าปัดซสสะเมื่อลมระงับดับลงลมตัวนี้มันจะไปปรุงแต่งกายหยาบให้อยู่ได้ถ้ากายหยาบไม่มีลมเข้าไปหมดสิทธิ์ใช่ไหมอ่าทีนี้ในลมหายใจนี่มันก็จะมีจิตมีใจอย่างนี้นี่อถ้าเราจิตใจนี่ลมหายใจนี่คือลูกธรรม รูปธรรมเข้าใจนะคือกายอวิญญาณคือนามธรรมลมหายใจนี่ท่าเรียกว่าวิญญาณหรือเรียกว่ารูปธรรมนามธรรมหรือเรียกว่าขนาันหาผู้ปฏิบัตินาปานาสติต้องรู้จักอันนี้นะถ้าไม่งั้นสอบตก <c oughs> ไม่สำเร็จอนี่ ดูไปดูมาถ้าเราพระองค์ตัดแสดงเอาไว้ถ้ารำงับดับลมให้ใจลงได้กายหยาบก็ดับวิญญาณสงขัญจิตของเราก็ดับลงกายระงับจิตระงับหรือท่านเรียกว่าปัดสัทธิจิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิเราจะมาดับขันหา้าต่อหน้าต,ต่อตาเราไม่ได้ พระอ,องค์ตัดอย่างนั้นนะไม่ใช่หลวงตาหลวงตานําไปปฏิบัติแล้วเนี่ยเห็นแล้วถ้าเราทําลมหายใจระงับดับลงทีไรก็กายระงับนั่นจิตระงับพอจิตละเอียดลงมันกายระงับจิตระงับคือขันห้าดับลงขันห้าดับท่านเรียกว่าเจโตวิมุตนะวิมุตแปลว่าหลุดพ้นจิตหลุดพ้นจากขันห้าขันห้าในที่นี่คือลมหายใจกับจิต ตั้งมั่นเป็นสมาธิมีอารมณ์สองรู้รู้เฉยอยู่นี่ก็เรียกว่าจิตหลุดพ้นจากขันห้าขันห้าบรนพังบังพะนิพานเอาไว้นะมันหมุนอยู่อย่างนี้นะเกิดตายเห็นเกิดเห็นตายไหมลมหายใจเข้าก็เรียกว่าเราเกิดเข้าใจไหมท่านออกมาพ้นไปจายหมูกนิดหน่อยตาย แล้วกบเกิดตายเกิดตายสิ่งได้เกิดสิ่งนั้นต้องดับนี่นี่มันจะไปสงเคราะห์ไปรวมกันเข้าทีหลังนะอันหมวดนี่เรียกว่าเห็นกายในกายเห็นลมให้ใจคือกายละเอียดวิ่งเข้าไปในกายหยับนึกออกนะเื่าเล็ดกายในกายต่อไปต่อมา ทำไปทำมาลมหายใจกําลังจะเบาลงเบาลงเกิดปีติสุขขึ้นโดยไม่มีได้ซื้อไรงหานาจากใครมันเกิดมาเองต่อมาก็เห็นเวทนาในเวทนานี่นะมันเกิดปีติสุขมันเกิดขึ้นที่ใจเรานี่ยนะเรียกว่าเวทนาในเวทนาต่อไปท่านก็ทําให้ทําเวทนาให้ระงับดับลงอืมปีติจะจางคายหายไป แล้วก็สุขก็จางคายหายไปปีติสุขคือเวทนามันจะดับลงเพราะมันดับลงเราก็เห็นสุขคเวทนาทุกขเวทนาเกิดขึ้นต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆดูไปดูลมเขา้าลมออกไปจะเห็นลมหายใจระงับดับลงก็เห็นจิตเกิดขึ้นจิต นี่เป็นสังขารจิตนะไม่ใช่จิตแท้ใจเดิมมันมาเอาเวทนาเอาสุขเอาปีติมาประกอบจิตจิตจึงถูกปรุงแต่งท่านจึงทำทำเวทนาให้ระงับดับลงเมื่อเวทนาระงับดับลงก็จะเห็นจิตขึ้นหมวดที่สามจิตตะปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะจิตจิตมันจะเป็นผู้รู้รูู้อยู่นั่นแนะละรู้รู้ตื่นอยู่เบิกบานอยู่นั้นอันข้อที่สองท่านก็ทำจิตให้ปราโมดลื่นเลงอยู่อ,อะพิโมทยังจิตตังอธิปะโมทยังจิตตังปาโมด ทำจิตให้ปาโมดลื่นเลงอยู่เอาเพราจิตปาโมดลื่นเลงอยู่ก็จิตก็จะระง,งับดับลงจะเกิดสมาทหังจิตตั้งขึ้นมาสมาทหังก็คือสมาธินั่นแหละสมาทหังจิตตั้งจิตก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิเออนี่ตั้งมั่นเป็นสมาธิวิดโมจะยัง,งจิตตั้งทาจิตให้ว่างปล่อยวางหมดปล่อยวางโลกวางอารมณ์หมด วิมโมจะยังจิตตังนี่คือหมวดที่สามเห็นจิตในจิตต่อไปเป็นปัญญาล้วนๆนะหมวดที่สีเห็นลมเราเราไม่ได้ลมหายใจไม่ระง,งับดับลงนะมันดับยากเราไม่ได้เจโตวิมุตตอันนี้เราจะเอาปัญญาวิมุตตเพราะว่าเจโตวิมุตตมันคุม ลมหายใจระงับดับลงยังไงก็ไม่ได้ก็มีอันเดียวก็คือเห็นลมเข้าออกเข้าออกท่านก็ตัดเป็นภาษาบาลีวา่อาอนิจจานุปัสสีตามเห็นความไม่เที่ยงเมื่อหายใจเข้าตามเห็นความไม่เที่ยงเมื่อหายใจออกใช่ไหมลมหายใจคืออะไรละ่ะ่ ลมหายใจก็คือกายเรานั่นละกายในตัวจิตอาศัยอยู่ในลมก็เรียกว่าใจเรียกว่านามธรรมลมหายใจเราก็เรียกว่ารูปธรรมรูปธรรมนามธรรมนี่คืออะไรเออนั่นแหละก็คือขันธ์ละรูปคือธรรมชาติลมหายใจนี่คือธรรมชาติหรือดินน้ำลมไฟนี่ก็คือธรรมชาติยังไงเขาเรียกว่ารูปธรรมเข้าใจไหมตัวผู้รู้อยู่ในนั้นเขาเรียกว่าจิต เขาเรียกว่านารร้ำทารูปทำกับนรร้ำทำตามเห็นความไม่เที่ยงมันเกิดขันห้าเกิดเข้าใจนะใชนไหมข้อนี้เป็นปัญญานะเกิดแล้วก็ดับตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำเมื่อหายใจเข้าตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำเมื่อหายใจออกเนะี่ยแล้วก็เห็น เป็นภาษาบาลีว่าอ,อนิจจานุปัสสีใช่ไหมครับอนิจจังอันเดียวกันไหมล่ะพอดีเราเห็นขันห้าเกิดตายเกิดตายอยู่นี่ไว้ใจได้ไหมฮะถ้ามันไม่เข้าไม่ออกอะ่ะนั่นอ่ะไว้ใจไม่ได้เราจึงเกิด เบื่อหน่ายแมมันแค่ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเท่านี้ชีวิตของเราถ้าลมไม่เข้าไม่ออกเราจะอยู่ได้ไหมเออเนี่ยไม่เที่ยงแล้วที่ไหนเที่ยงไหมล่ะที่ไนอ่อแล้วเรากงจะเกิดนิพพทานิาพพทาภาษาบาลีแปลว่าเบื่อหน่าย เมื่อเกิดเบื่อหน่ายแล้วก็จะเกิดญาณนหนึ่งขึ้นมาพระองค์ตัดเอาไว้วิลาคานุปัสสีลาคะแปลว่าอะไรขอใจอวิลาคะไม่พอใจอนั่นนะกับคลายความยินดีนเดียวกันไหมเออนั่นนะเมื่อเบื่อหน่ายก็จะคลายความยินดีขึ้นมาเมื่อคลายความยินดีแล้วก็เกิดนิโรทานุปัสสี แน่ง่ายไหมอะไรใช่ไเกิดดับขันห้าลงได้ดับด้วยอะไรดับด้วยเบื่อหน่ายคลายความยินดีคืนลมหายใจคืนธรรมชาติเห็นธรรมในธรรมคืนธรรมชาติให้กับธรรมชาติเขาเสียไม่อาลัอาวรณ์ถึงแม้จะตายก็ไม่เป็นไร ลมมันก็เข้าก็ออกเกิดตายมันเป็นธรรมชาติอย่างนี้คันเรียกว่าปตินิสขานุป,ปัสสีตามเห็นความจางคายอยู่เป็นประจำเมือ่อหายใจออกตามเห็นความสลัดคืนไหมสลัดคืนสลัดคืนให้กับธรรมชาติคืออน,นิจจังทุกครั้งอนนาตา <c oughs> แล้วก็จบสติปัฏฐานสี เมื่อสติประฐานสี่บริบูรณ์ย่อมได้โพชฌชงจิตพร้อมกันขึ้นมานะเมื่อเราเอาสติคุมจิตมาลู่อยู่ลมหายใจก็เรียกว่าสติสัมโพธิชงเราได้เจริญแล้วธรรมนังวิจโยชนานั้นเมื่อเรานำเอาทรรบทใดบทหนึ่งมาวิจัยวิจัยดูลมเข้าลมออกอมีละก็เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพธิชงเราได้ทำแล้ว วิริยมด้วยความเพียรปีติก็จะเกิดขึ้นปัดสัตธิก็คือกายละงับจิตละงับจิตก,ก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิก็ลงไปถึงโอเบขาสัมโพชงรู้เชยอยู่ท่าน,นเพราะว่าจิตเนี่ยมันไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีเจ้าของไม่มีสังขารไปปรุงแต่งจิตได้แล้วเขาเรียกว่าวิสังขาร หรือเรียกว่าพุโทโธเรียกว่าธรรมชาติแล้วสำหรับจิตที่ถูกสังขารไปปรุงแต่งนั้นเขาเรียกว่าจิตปลอมจิตสมุท,ทัยทีนี้ก็ไม่มีอะไรได้พูดได้คุยสนทนาธรรมะมาถ้าหากเอาไปพูดไปเผยแผ่ให้หมู่เพื่อนฟังเขาไม่เข้าใจตรงไหนก็ยินดียินดีจะ พูดจะอธิบายให้ฟังให้มันขาวแจ้งแดงแจ๋แจแจขึ้นมาเลยไม่ต้องไปสงสัยอีกอภิวาธนาซีิิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุข,ขังพระลงังเจริญเจริญทุกอย่างให้มีดวงตาเห็นธรรมไม่ลูกคำในคนทางเด้อลูกเด้อ